ในสาย slow bar เนี่ยผมค่อนข้างชัดเจนนะในการแบบ drip ในการทำกาแฟ ดริปเองอยู่ที่บ้าน แล้วก็มาเปิดร้าน Drip Me To The Moon ก็เรามีกาแฟดริปมีไซฟอน แล้วก็มีกาแฟ cold brew สไตล์แล้วก็เป็นสไตล์ slow bar and speed bar นะครับ หรือไม่ก็เป็นแบบ หรือเป็น specialty coffee ที่มีเมล็ดให้เลือกหลายรูปแบบ medium light low กาแฟดริปมันจะเป็นกาแฟคั่วอ่อนนะ มันจะมี character ของเมล็ดที่มันโดดเด่น อย่างเช่นอย่างคอสตาริกาก็จะมีกลิ่นดอกไม้ เอธิโอเปียก็จะมีติดที่เขาเรียกว่า fruity เป็นคั่วอ่อนทานง่ายทานสบาย bright สว่าง เราเป็นบาริสต้าอธิบาย character ของกาแฟให้ลูกค้าได้ว่ามันมีอะไรมั่งเกิดขึ้นกลิ่นหรือว่าอะไร ถ้าลูกค้าจะชอบแบบ fruity เราก็ต้องแนะนำให้เขาได้ เราก็จะล้างกระดาษนะครับ
พี่บอยไปเรียนบาริสต้ามาหรือเปล่าครับ
เรียนครับ เรียนที่สมาคม SCA ครับ Specialty Coffee Association ของประเทศอังกฤษครับ แต่เราทำกาแฟพวกนี้อย่าลืมเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็จะดูตรงหน้าบ้าน เป็นกาแฟคอสตาริกาโดดเด่นเรื่องกลิ่นนะครับกลิ่นทะลุแมสเลยครับอันนี้ หอมกลิ่นดอกไม้ครับโดดเด่นของกาแฟคอสตาริกา มีความเป็น fruity ทานง่ายนะครับ นุ่มนวลมากครับอันนี้ทานง่ายได้ทานได้เรื่อยๆ ถ้าอุณหภูมิลงก็รสชาติก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ส่วนใหญ่อะถ้าเขาทาน drip ถ้าอยากให้ character ออกกระชัดอะ ส่วนใหญ่จะทานร้อนนะครับ tasting note ประเภทนี้เขาจะนิยมทานร้อนกัน ที่ร้านนี้มันไม่มีเครื่องแบบนะครับแต่งตัวได้ฟรีสไตล์ แต่ร้านอื่นเขาก็อาจจะ มีเครื่องแบบแต่ Drip Me To The Moon ก็ไม่มี ก็แล้วแต่ว่าจะใส่แบบไหน ส่วนใหญ่วันนี้ก็แต่งมาทางในยุค 80 rock and roll ในยุคนั้นในยุค 80 90 character ของกาแฟคอสตาริกาเขาจะโดดเด่นเรื่องกลิ่น ส่วนเอธิโอเปีย เป็นกาแฟ wash เอธิโอเปียนี่ก็จะโดดเด่นเรื่อง ของความเป็น fruity ของผลไม้ นะครับจะมีความเปรี้ยว balance นิดหน่อย เป็นคั่วอ่อนนะครับเมล็ด single origin เขาเรียกเมล็ดซิงเกิล อันนี้ OMG Wow ครับ ก็คือตัวนี้เป็นบลูเบอรี่ครับ อันนี้จะโดดเด่นเรื่องของกลิ่นบลูเบอรี่มาเต็มๆ drip เย็นอร่อยมาก หวานเจี๊ยบฉ่ำๆ อันนี้โกเตมาลาครับ rank 2กาแฟประกวดได้ที่2นะครับ อันนี้ Tasting Note นี่เห็นไหมครับ เยอะมากเลย อันนี้ที่ร้านเราก็จะเป็น the best เลยนะครับ แบบ
Tasting Note นี่คืออะไรฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างหลังการได้ชิมได้ดื่มกาแฟ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปากของเรา
อะไรเงี้ย
เหมือนเราสัมผัสอะครับ มันก็เหมือนกับว่าอย่างเงี้ยเขามีแบบ fruity floral กลิ่นอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เราได้รับตรงนั้นไหม
ในภาษา drip เขาเรียกว่า tasting note
Tasting note ครับ tasting note แต่ในเมล็ดของกาแฟ drip อ่ะเขาก็จะมีเขียนไว้ตรงปกอย่างเงี้ยครับเนี่ยเขาจะมี อัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเยอะๆมากเลย
อ๋อ อ่าฮะ
คือเป็นพรีเมียม super premium กาแฟ rank 2กาแฟแจ็คแดเนียลเนี่ยครับเสน่ห์ของเขาก็คือเป็นกลิ่น แต่อันนี้ก็คือ no alcoholic นะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ ขอจะมีกลิ่นของรัม มี dark chocolate ติดคาราเมลหน่อยๆ body แน่นๆ body ก็คือ ข้างในปากเรามันมีแบบ body ฉ่ำๆอะไรเงี้ยครับ body แน่นๆติดจะติดกลิ่นรัมกลิ่นเหมือนเหล้าแจ็คแดเนียลเลยครับ ประมาณนั้นที่เราก็อันนี้ก็เป็นเมล็ดบดแล้ว จิมดีมกับคารัวนะครับ สไตล์เดียวกับแจ็คแดเนียลเหมือนกัน แต่กลิ่นคนละแบบ รสชาติก็จะใกล้เคียงกันนะครับ กาแฟพวกนี้มันก็เป็นกาแฟที่บดมาแล้ว เราไม่ต้องพกเครื่องบดครับ ใช้ moka pot ก็ได้ ใช้ drip ก็ได้ ใช้ทำ cold brew ก็ได้นะครับ หรือว่าเราไปแคมป์เราก็พกไอ้นี่ไปถุงหนึ่งแล้วก็พกเครื่อง moka pot แล้วก็ ต้ม moka pot เลยทำชงโม่ moka pot หรือ drip ไม่จำเป็นเลยครับว่าต้องสักไม่ต้องสักก็ได้ครับขอให้ใจรักเป็นบาริสต้าขอให้ชอบชงกาแฟ
แต่พี่คือสักมาก่อนแล้ว
สักมาก่อนแล้วครับมันเป็นบาริสต้า
แต่ส่วนใหญ่เราเห็นบาริสต้าก็จะเป็นคนที่
สัก
สักๆเท่ๆอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ อาจจะเป็นเพราะ ไม่มีอะไรทำมั้งเป็นบาริสต้าไม่ใช่ เชิญชวนสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะครับก็ขอเชิญได้ที่ Drip Me To The Moon นะครับ เปิด 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น